สวัสดีครับอยู่ช่างแบงค์พาเที่ยวนะครับ วันนี้ก็เรามีเดินทางไป ภาคเหนือกัน ตอนนี้ก็ออกจากบ้านมาตอนประมาณสักเกือบตี 3นะครับ ก็เดี๋ยวเราตอนนี้เราอยู่เส้นราชบูรณะออกจากบ้านที่พระประแดงมาเดี๋ยวเราก็เดินทาง เข้าถนนราชพฤกษ์ครับแล้วก็ตรงยาวออก แถวพวก อ่างทองเลย เดี๋ยววิ่งผ่านศูนย์ประชีพบางไทรเหมือนเดิมครับเส้นนั้นก็ตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีรถแล้ว ขี่สบายๆก็เดี๋ยวคอยเก็บบรรยากาศไปให้ดูเรื่อยๆครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ ตอนนี้ก็เรามาถึงเส้นเอเชียนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณเนี่ยจะตี 4แล้ว ออกจากบ้านมาก็เราขี่มาเรื่อยนะ100 100 110 120วันนี้ก็ซ้ายมือก็ ยังขายโรตีเหมือนเดิมครับ แต่เราแวะเติมน้ำมันก่อนเพราะว่าตอนนี้น้ำมันวิ่งเหลืออยู่แค่123กิโลก็ เดี๋ยวเติมไปสัก500ครับ แล้วก็น่าจะได้ไปเติมอีกทีก็อาจจะหลุดออกนครสวรรค์ไปละ โอเคเดี๋ยวเราก็เข้าปั๊มเนี่ยครับปตท. ปั๊มแรก ป่ะเดี๋ยวเราเติมน้ำมันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปกันต่อครับป่ะ ก็ตอนนี้เราเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วครับก็เราเติมไปทั้งหมด500ก็ได้มา15ลิตรตอนนี้น้ำมันมันอยู่33บาทนะ ป่ะ จริงๆ GS อ่ะถ้าเป็น GSA อ่ะครับ มันจะเป็นถัง30ลิตรนะ แต่ว่าส่วนมากอะก็น้อยที่จะเติมกันแบบเต็มๆเพราะว่าพอเติม30ลิตรเต็มๆอะครับมันค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรเลย แต่ถ้าขี่ยาวๆไกลๆอ่ะมันก็โอเคนะคือไม่ต้องเติมบ่อย อย่างผมเคยลองเติมมาตั้งแต่พระประแดงอ่ะลากยาวยันนู่นเลยครับตากเลย บ้านถึงปตท.บ้านตากสบายเลยขี่แบบชิลๆเลยถังหนึ่ง แต่ก็ถามว่าเมื่อยไหมก็ไม่ค่อยเมื่อยเท่าไหร่หรอกมันไปได้สบายๆ ก็ถ้าขี่ไม่เร็วนะ GS ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดคันหนึ่งเลยครับ ประหยัดแบบประหยัดบางทีแบบประหยัดจนตกใจอ่ะ เดี๋ยวเราก็วิ่งยาวๆสายเอเชียเลยครับวิ่งเข้านครสวรรค์แล้วก็เดี๋ยวเราไปตัดซ้าย ออกไป ตากกัน ตอนนี้ผมก็ใช้ Dynamic Pro ขี่นะ ก็คือเซตค่าเองครับ แล้วก็โช้คก็ตั้งเป็น road ไว้ กับความสูงก็ผมก็ยกเป็น auto ไว้ คือ GS เนี่ย เวลาเขายกโช้คเป็น auto เนี่ยครับ รถมันจะขึ้นลงเองอัตโนมัติ คือเวลาจอดเนี่ยมันก็จะลงเองครับ เวลาขี่เร็วเนี่ยรถก็จะยกขึ้นเอง มันจะปรับเลือกเองก็ได้นะ มันจะปรับเป็นแบบเตี้ยสุด หรือว่าจะยกสูงสุดเลยก็ได้ แต่อย่างผมขี่อ่ะผมก็ชอบใช้ auto เพราะผมว่ามันสะดวกดี แล้วก็โช้คก็ปรับเป็น road ครับ road เนี่ยมันจะนุ่มๆหน่อยเด้งๆดึงๆคือขี่สบาย แต่ถ้าเกิดขี่เร็วมากๆเนี่ยอาจจะต้องปรับไปเป็น dynamic ครับ ให้มันกระชับขึ้น มันจะได้ไม่ย้วย ก็เนี่ยล็อก cruise ไว้ครับ เดี๋ยวพอถึงความเร็วก็ล็อกไว้สักประมาณสัก120ขี่เรื่อยๆสบายๆตอนคืน เพราะว่ากลางคืนอ่ะ ผมไม่ค่อยขี่เร็วเท่าไหร่หรอก เพราะว่าบางทีมันมองไม่เห็นครับ ทัศนวิสัยมันไม่เหมือนกลางวัน แต่ถ้าเส้นเนี่ยมันก็หวดได้แหละ เพราะว่าทางหลักเอเชียมันไม่ค่อยมีอะไรตัดหน้าเท่าไหร่ ป่ะเดี๋ยวเราเดินทางไปเข้านครสวรรค์ต่อครับเดี๋ยวถึงนครสวรรค์เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็ตอนนี้เราก็ถึงนครสวรรค์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ตี 5พอดีเป๊ะๆถึงนครสวรรค์แล้ว ก็รถเริ่มมีพอสมควรนะ เพราะว่าตี 5แล้วคนก็เริ่มออกมาทำงานกันแล้ว แต่ตอนขี่มาเนี่ยเหมือนฝนเพิ่งจะหยุดไปครับ เพราะว่าอากาศมันเย็นแล้วก็พื้นถนนเนี่ย มันชื้นอยู่พอสมควรเลย ก็ดีตรงที่ว่าไม่ร้อน อากาศก็กำลังสบายเลยครับตอนนี้ เนี่ย อันเนี้ยเดี๋ยวถ้าเราตรงไปอ่ะเขาก็จะเข้าเมืองนครสวรรค์แต่ว่าเราก็ไม่เข้าครับ เดี๋ยวเราชี้ออกซ้าย เพื่อวิ่งเลี่ยงเมือง เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องตัดเข้าไปทางกำแพงเพชรกระตาก นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ย มันก็จะไปเลี่ยงเมือง ถ้าตรงไปก็ จะเข้าเมืองครับ คือถ้าใครขึ้นน่านจะขี่เข้าเมืองก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะไปผ่านสะพานสวยๆที่เขาเป็นจุดไฮไลท์ของนครสวรรค์ แต่อย่างผมอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นตากผมก็เลยไม่เข้าก็เลยตัดซ้ายมา ก็ล็อกความเร็วมาครับยืนพื้นมาก็อยู่ประมาณสัก120อะ ไม่เกินเนี้ยมี130บ้างแต่ว่าก็ไปเรื่อยครับเพราะว่าทริปนี้ก็เราก็เดินทางกัน13วันเลย ก็ไม่รีบครับทริปนี้คือไม่มีแผนนะ มีแผนแค่วันแรกวันเดียวแหละที่ไว้เก็บไว้ในใจก็คือจะไป ตาก ขึ้นอาจจะขึ้นไปทางสบเมยพวกนี้ครับเพราะว่า เดี๋ยวก็มีคนรอเราอยู่ที่สบเมย ส่วนแผนอื่นๆก็ขี่ไปคิดไปครับ ขี่แบบ no plan เลย อยากแวะตรงไหนก็แวะนอนที่ไหนก็นอน หน้าร้อนอ่ะใครบอกเที่ยวไม่ได้ผมว่ามันเที่ยวได้นะ คือมันก็แล้วแต่ช่วงอ่ะ คืออย่างเมษาปีนี้มันไม่ได้ร้อนมากครับมันก็ยัง มีฝนลงมาบ้าง อย่างเหนือตอนนี้ก็ปกติถ้าเมษาเนี่ยเขาจะแห้งแล้วแห้งๆเลยแต่ว่าปีเนี้ยก็คือเขียวไวครับเพราะว่ามีฝนเยอะ ปีนี้น่าจะเข้าฤดูการขี่รถเร็วขึ้นอ่ะ เพราะผมมองว่าพฤษภาก็เริ่มขี่กันได้แล้วเข้าฝนแล้วครับ ใครที่ชอบแบบขี่เที่ยวฝนนะผมว่ามันก็สวยนะ มันอาจจะเปียกเนินนะหน่อยแต่ว่าก็แลกมากับวิวที่สวยครับ ขี่ไปเจอหมอกไป ก็เดี๋ยวน่าจะสักตุลาแหละตุลาผมก็น่าจะมีขี่ต่ออีก แต่ยังไม่แน่ใจว่าไปไหนแต่คิดว่าน่าจะไปป่าบงเปียงครับถ้าตุลานะ เพราะว่าทุกปีก็จะไปที่นู่นตลอดแล้วก็เดี๋ยวไปไหนก็ดูอีกทีหนึ่ง ป่ะ เดี๋ยวเราขี่กันต่อ ตอนนี้ก็เรามาถึงทางแยกแล้วนะครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็ขึ้นกำแพงเพชรถ้าเราเลี้ยวขวาก็ไปพิษณุโลกครับ ก็ถ้าซ้ายเนี่ยไปตาก ง่ายๆเลย ปลายทางก็เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนส่วนขวาเนี่ยครับปลายทางก็น่าน ถ้าจะไปเที่ยวน่านก็ไปทางขวา ถ้าจะไปเที่ยวโซนเชียงใหม่โซนแม่ฮ่องสอนก็เลี้ยวซ้ายครับ แต่เราก็ตรงขึ้นไป กำแพงเพชร ก็น่าจะถึงตากก็น่าจะประมาณสัก6 โมงกว่าครับ6 โมง 7 โมงประมาณนั่นแหละ ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ ตอนนี้ก็ ตี 5:45นะครับ เราก็อยู่ถึงที่กำแพงเพชรแล้ว เดี๋ยวเราก็แวะเติมน้ำมันแล้วก็จอดพักกันแป๊บหนึ่ง ก็ตอนนี้เนี่ยผมขี่มาถ้าจากหน้าจอแจ้งก็300โลนะครับ ก็พักรอบแรกก็ไปเดี๋ยวเราเติมมันอีกสัก500แล้วก็เดี๋ยวก็ไปกันต่อครับ แต่ว่าเราก็เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งก่อน ให้แม่บ้านคลายกล้ามเนื้อ นี้ก็7 โมงครับ เราก็เข้าจังหวัดตากแล้ว เดี๋ยวเราก็ขี่ไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวตัดเข้าซ้ายครับ เพื่อเข้าแม่สอด เพราะว่ารอบนี้เดี๋ยวเราจะวิ่งล้อ ฝั่งซ้ายก็คือวิ่งแม่สอด แล้วค่อยๆล้อขึ้นไป สบเมย ส่วน ขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะนอนสักคืนนึงแล้วก็ ค่อยขึ้นไปแม่ฮ่องสอดอีกคืนนึงประมาณนะครับ วันนี้ก็อากาศดีนะ ตอนนี้7 โมงแล้วยังไม่มีแดดเลย เมื่อคืนก็แถวนี้น่าจะฝนตกแหละ เพราะว่าตอนนี้อากาศคือเย็นเลย27 องศา รถก็ไม่ค่อยเยอะนะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันยังหลังสงกรานต์อยู่ครับ แล้วก็คนก็ยังไม่ค่อยเปิดงานกันด้วย ผมก็จะล็อกคูณไว้ที่120เลยทริปนี้ก็ขี่ไม่ค่อยเร็วนะ ไปเรื่อย แต่พอล็อกคูณไว้ก็ปล่อยสบายแล้วครับ ไม่ต้องทำอะไรประคองแฮนด์อย่างเดียว ถามว่าอาการมี cruise control มันก็มีข้อดีนะ คือเราไม่ต้องมานั่งบิดคันเร่งไม่เมื่อยมือ คือถ้าเจอทริปไกลๆครับก็คือกด cruise control แล้วก็ ปล่อยรถให้มันไปของมันเองเลย เราไม่ต้องทำอะไรเลย ถึงเวลาข้างหน้าไปรถก็แค่แตะเบรก cancel ไป เดี๋ยวเราขับไปกันต่อแล้วเดี๋ยวถึงทางแยกเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีหนึ่ง พอตอนนี้เราถึงแยก ตากแม่สอดแล้วนะครับแล้วเราก็จะ เลี้ยวซ้ายเข้าแม่สอด เส้นนี้ก็ ถ้าใครชอบเล่นโค้งอ่ะมันมีโค้งให้เล่นเยอะนะ แต่ผมเองก็ไม่เคยเข้ามาเหมือนกัน เพราะปกติอ่ะผมจะไปวิ่งเส้นที่ผ่านหน้า อีกดอยหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านตากครับผมจะวิ่งเส้นนั้น ไม่เคยวิ่งเส้นนี้เลย แต่หลายคนก็บอกว่าให้ลองเข้ามาเส้นนี้ดูว่าเส้นนี้สวยเป็นเส้นหลักเข้าแม่สอด ก็เดี๋ยวน่าจะมีคลิป เล่นโค้งมันๆให้ดูกัน เพราะว่าตอนนี้ก็ยางเปลี่ยนมาใหม่ด้วย ใส่ เทล3มาครับ หรือที่เขาเรียกกันว่าแมงป่อง3มาแหละ ก็เน้นทางดำเป็นหลัก เดี๋ยวลองหาโค้งเล่นกันว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวลองเทสยางด้วยโอเค ไปกันครับ โอ้วิวสวย ก็ตอนนี้เราก็อยู่ในเส้นทางเข้าแม่สอดนะครับ ก็เส้นเนี่ย มันจะไม่ค่อยเหมือนเส้นอื่นนะ จากที่ผมสังเกตอะ คือรถ10ล้อหรือว่าเทรลเลอร์หรือว่าคอนเทนเนอร์นะครับ เขาจะวิ่งแช่ขวาเป็นหลักเยอะ บางทีก็เนี่ยทั้ง3เลนเลย บางทีก็ขวายาวกลางยาวซ้ายยาวก็ ใครที่ชอบเล่นโค้งมาเนี่ย แล้วก็ลูดขวามาครับ ต้องระวัง เพราะว่าบางทีจังหวะ หวดมาเจอโค้งปุ๊บเนี่ยมันเป็นเนินขึ้นอ่ะ เขากำลังชะลออยู่เลยครับ คือถ้าจะเล่นโค้งที่จะต้องระวังระวังมากๆเนี่ยอย่างบางทีเนี่ย ล้อขวาขึ้นมากำลังขึ้นเนี่ยครับ บางทีเจอตูดเทรลเลอร์ก็มี เนี่ยเห็นไหมเนี่ยพอผ่านโค้งมาปุ๊บนะครับเจอตูดเทรลเลอร์อยู่ขวาก็มี เพราะฉะนั้นก็ต้องคอยระวังเขาด้วยครับ ก็ต้องเข้าใจเขานะรถเขาหนักอะ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงแช่อัดขวากัน แต่เขาก็คงมีเหตุผลของเขาแหละ วันนี้อากาศเย็นนะแต่ข้างในเนี่ย ตก24 25 26องศา โค้งก็ระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าถนนเส้นนี้เนี่ยโค้งส่วนมากนะจะขูดถนนทิ้ง เหมือนภาคใต้บ้านเราอะ อารมณ์มันจะแบบขูดถนนออกเลยเป็นเส้นเส้นเส้นเลย เนี่ย ต้องระวังครับ คือถ้าขูดไม่เยอะอะมันก็ส่ายไม่เยอะนะ แต่ถ้าเกิดไปเจอแบบขูดเยอะๆเนี่ยผมบอกเลยโอ้โหส่ายแบบ สะบัดเลย แต่ก็ต้องยอมรับนะว่ามันเป็นถนนที่ สวย ขนาดผมมาหน้าแบบเมษานะ หน้าร้อนก็ยังสวยอยู่ ถ้ามาแบบช่วงหน้าฝนหน้าอะไรที่มันเขียวๆอะผมว่ามัน น่าจะสวยกว่านี้เยอะเลย ต้องขออนุญาตนะครับ ล้อเกือบกลางหน่อยเพราะว่าโอ้โห ขูดถนนแบบเส้นโหดมากบอกเลย ขนาดยางดีช่วงล่างดีนะ ยังรู้สึกว่าแบบรถนี่แบบส่ายสะบัดเลย ขูดอย่างเงี้ย เราก็ต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้เขาขูดมากขูดน้อย คือถ้าขูดลึกๆเนี้ยเราเข้าโค้งแรงอ่ะ ผมบอกเลยว่ารถอ่ะ มีโอกาสที่แบบจะเสียอาการได้เลยนะ แต่ผมก็ต้องพยายาม ขี่หลบๆล้อเส้นหน่อย ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แถวนี้ก็ โอ้ขูดเหมือนเดิม ถามผมนะ ผมว่านะ แต่ว่ามอเตอร์ไซค์แล้วผมว่าไหลทางอะ เส้นนี้นะ ปลอดภัยสุดแล้ว คือมันอาจจะไม่ใช่จุดที่มันแบบสมควรขี่นะ แต่ผมก็มองว่ามันอย่างน้อยก็ไม่โดนขูดอะแล้วก็ไม่อันตรายด้วยครับ เนี่ยตรงนี้ที่เขาเรียกกันเนินพิศวง เดี๋ยวเราใกล้ถึงแม่สอดแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูวิวข้างในอีกทีนึง ตอนนี้ก็เราออกมาจากปตท.แม่เสลียงแล้วนะครับเมื่อกี้ก็เติมน้ำมันไปอีก500ก็ตอนนี้เติมน้ำมันไปแล้วทั้งหมดแต่1,500ก็ถังเนี้ยจริงๆถังนี้ขี่ได้ถึงรักไทยนะ สบายๆเลย ขี่ขึ้นรักไทยได้แล้วก็ขี่ลงไปเติมน้ำมันตรง ที่เลยรักไทยลงมาหน่อยได้ครับเหลือๆเพราะว่าอัดมานะอันนี้น่าจะมีเกือบๆ500โลอ่ะ คือแรงที่เขาแจ้งไว้นะที่หน้าจอคือขี่ได้อีก553กิโล โดยความเร็วที่แบบไม่เร็วมากนะครับแต่ถ้าเร็วมากก็ลดลงมานิดหน่อย400มานะ อันนี้เป็นเส้นแม่เสลียงขึ้นแม่ฮ่องสอน แถวนี้ก็คน ชนเผ่าเยอะนะ มีทั้งชนเผ่ามีทั้ง พม่า ด่านก็เยอะ เดี๋ยวมีช่วงไหนที่มันติดกับพม่าเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับเพราะว่าช่วงนี้ยังไม่ค่อยติดหรอกเดี๋ยวต้องขี่ไปประมาณสักกลางทางเดี๋ยวจะมีซ้ายมือเนี่ยคือติดพม่าเลยมองไปนี่เห็นพม่าเลย โอเคปะเดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับตอนนี้ก็เนี่ย ฝั่งนู้นเนี่ย จะเป็นพม่าทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะถูกกั้นด้วยแม่น้ำ ทางตรงโน้น แม่น้ำเนี่ย ฝั่งโน้นเป็นพม่าหมดเลย ก็แต่เมื่อกี้เนี่ยที่ลองขี่มานะก็ ตอนนี้ก็มีค่ายผู้ลี้ภัยสงครามเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ตอนช่วงต้นทางอ่ะ ฝั่งโน้นก็ยังดูเงียบสงบดีนะก็ไม่มีอะไร แต่ถ้าดูจากในแมปครับคือขี่เลาะริมพม่าไปเลย บางช่วงก็มันก็จะชิดพม่าเลยครับบางช่วงก็ห่างนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะขี่ไปอำเภอแม่เสลียงกัน125กิโล ก็ใช้เวลาประมาณสัก2 ชั่วโมงนิดๆมันไม่ไกลนะแต่ว่ามันทำความเร็วเยอะไม่ได้ครับเต็มที่ได้แต่90 100 80 90 100เพราะว่ามันมีแต่โค้ง นี่ก็เป็นหมู่บ้านนะ ในริมทางก็จะมีนะครับชาวบ้าน เขาก็จับปลาจับอะไรพวกเนี้ย ส่งผักมาขาย แต่เมื่อกี้เหมือนเห็นปลาแบบน่าจะปลาตะเพียนมั้งตัวมันเริ่มเลยใหญ่มากอะมาตากขาย ป่ะเดี๋ยวเราใกล้ถึงน้ำตกที โมบอทีมอโบผมก็จำไม่ได้เดี๋ยวแวะไปถ่ายให้ดูกันว่าปีนี้จะมีน้ำไหม ไปกันครับ เราลองมาถึงน้ำตกทีมอโบแล้วครับสภาพก็ตามที่เห็นเลยว่าปีนี้ไม่มีน้ำนะ แห้งขอด ก็เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่แม่สะเรียงแล้วนะครับ ก็เราก็ขี่มาออกจากบ้านมาตั้งแต่ตี 3แล้วก็มาถึงที่พักก็อยู่ประมาณสักบ่ายโมงครับ อันนี้ก็รถจอดหน้าที่พักนี้เลยนะ ใครมาแม่สะเรียงก็จะมาพักก็ที่นี่เลยครับ River House บ้านไม้นะครับ ค่าห้องพักไม่แพง ผมพักห้องใหญ่ข้างล่าง 950 เอง แล้วก็เนี่ยครับ ที่จอดรถก็จะประมาณนี้เลย ที่ร้านก็มีของให้กินนะ ส่วนเข้ามาก็นะครับ วิวก็จะประมาณนี้ ใครมีสติ๊กเกอร์มาแปะได้นะ ครับ
ทราบแล้วห้อยไว้แมวขูดหมดเลย
เนี่ยตัวทะเลก็ นะครับ ออกมาเดินเล่นนั่งเล่นได้ ข้างหน้าก็จะเป็น แม่น้ำครับ อากาศดีอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นที่พัก ครับ ของผมนอนอยู่ห้องนู้น ห้องนี้ห้องล่าง ข้างบนก็วันนี้ก็มีว่างบ้างนะ แต่ว่า ก็นอนข้างล่างดีกว่าสบายๆ โอเค ก็เดี๋ยวตอนเย็นก็เดี๋ยวพา ไปกินร้าน อาหารพื้นเมืองครับ เขาแนะนำมา ร้านหมูทุบ ก็เดี๋ยวตามไปดูกันแล้วกัน โอเค สวัสดีครับ
ก็สำหรับวันนี้ก็จบวันด้วย กะเพราครับ แล้วก็หัวหอมทอด แล้วก็สปาเกตตี แล้วก็น้ำซ่า ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เราเดินทางกันต่อ ขึ้นมาลักไทย ก็เดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศเป็น วันที่2มาให้ดูแล้วกัน วันนี้วันแรกก็เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ